คือไม่รู้ว่าจะยังเรียกสิ่งนี้ว่า Sweet Potato Creme Brulee ได้อยู่ไหม เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ตัดทอนขั้นตอนและวัตถุดิบน้อยมากๆ สามารถทำในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย ปกติใน crème brûlée เราก็จะใช้พวกไข่แดง cooking cream ด้วยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราตัดทิ้งเลยทุกคน ไขมันมันก็เลยจะน้อยกว่ามากๆ ได้ออกมาเป็นเวอร์ชันที่แคลต่ำกว่า พัดใช้มันหวานของชิโตรินะคะ เจ้าเดิมเลยทุกคน สั่งมาเป็นไซส์ snack นะคะ หัวเขาจะไม่ใหญ่มาก คือสำหรับพัดอะมันเป็นปริมาณที่พอดี กินครั้งเดียวหมด คาร์บและแคลก็ไม่เยอะจนเกินไป ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำให้มันหวานของเราสุกก่อน ผ่าครึ่งมันหวานที่สุกแล้วนะคะ โรยด้วยน้ำตาล พยายามโรยให้ไม่เกินประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แคลที่เพิ่มมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มประมาณแค่ 15 แคล เกลี่ยน้ำตาลของเรานะคะ ให้ทั่วๆ แล้วก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอีกรอบ ใช้ไฟ 200 องศา 30 นาที ออกมาเนี่ยจะได้น้ำตาลที่เป็นคาราเมลสวยแบบนี้ จริงๆเนี่ยใครจะใช้การ torch ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอบในหม้อทอดเนี่ยนอกจากด้านบนจะเป็นคาราเมลแบบนี้แล้ว ขอบมันก็จะกรอบ โดยที่เนื้อมันหวานข้างในนะคะ มันก็จะยังนุ่มหนึบอยู่ เล่มรวมสูตรมันหวานและก็เมนูอาหารอื่นๆอีก 10 กว่าเล่มเนี่ยที่พัดแจกเป็นอีบุ๊กให้กับนักเรียนในคอร์สรายเดือนของพัดบอกเลยว่าคุ้มมากๆ และไม่ได้มีแค่ตัวเมนูอาหาร healthy นะคะ เรายังมีโปรแกรมอาหารรายบุคคลที่มีทีมโค้ชนะคะคอยช่วยปรับให้เพื่อทำให้การลดไขมันของคุณทำได้จริง และก็ยังคงเห็นผลลัพธ์บอกเลยว่าคอร์สรายเดือนนี้คุ้มมากๆ ใครสนใจคอร์สรายเดือนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจคอร์สรายเดือนพัดให้น้องแอดมินส่งให้ค่ะ ส่วนใครอยากได้สรุปสูตรสูตรนี้นะคะ พิมพ์คำว่า sweet potato พัดให้น้องแอดมินส่งให้เหมือนกันค่ะ